ชุด POS ขายหน้าร้านมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วติดตั้งอย่างไร ไปดูกัน สวัสดีค่ะ พบกับสาลี่ Genius Group อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะสาลี่ก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งชุด POS ขายหน้าร้านกันค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนว่าอุปกรณ์ที่มีสำหรับชุด POS ขายหน้าร้านประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกเลย เครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง POS จากแบรนด์ Verno 602 นั่นเอง ถัดมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นลิ้นชักเก็บเงินสดจากมาเคนค่ะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดจากแบรนด์โกเด็กตัวนี้จะเป็นรุ่น EZ120 ค่ะ แล้วก็ถัดมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือเครื่องพิมพ์ใบเสร็จจากลองต้า และสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือว่าสแกนเนอร์นั่นเอง ตัวนี้จากแบรนด์เวอร์โนรุ่น 5082 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสาลี่จะสาธิตวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ชุด POS กันค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะวางอุปกรณ์ทั้งหมดกันก่อน ชิ้นแรกที่เราจะวางนะคะก็คือนี่เลย ลิ้นชักเก็บเงินสดจากแบรนด์มาเคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่ 2 กันนะคะ จะเป็นเครื่อง POS 602 นะคะ จากเวอร์โนนั่นเอง เราจะวางด้านบนลิ้นชักเก็บเงินนะคะ แล้วก็ชิ้นที่ 3 ถัดไปนะคะจะเป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จค่ะ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะวางด้านซ้ายหรือด้านขวามือของเพื่อนๆก็ได้แล้วแต่สะดวกนั่นเอง แต่ว่าสาลี่ขอวางเป็นขวามือของเพื่อนๆแล้วกันค่ะ มาดูชิ้นที่ 4 นะคะ ก็คือเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดตัวนี้จากแบรนด์ Godex ขอเป็นวางฝั่งตรงข้ามกันกับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จเพื่อจะได้สะดวกในการใช้งานค่ะ มาต่อกันด้วยชิ้นสุดท้ายก็คือสแกนเนอร์นะคะ หรือว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดจาก Verno รุ่น 5082 อันนี้แล้วแต่เหมือนกันว่าจะวางด้านไหน แต่ว่าขอเป็นด้านขวามือของเพื่อนๆแล้วกันค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวสาลี่จะมาสาธิตวิธีการประกอบสายไฟต่างๆ ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยก็คือเครื่อง POS Verno 602 ค่ะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกัน ก็คือสาย AC นะคะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นั่นเองค่ะ นี่เลยสำหรับวิธีการทำนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำสาย AC นะคะ ไปเสียบที่ช่องเสียบของอะแดปเตอร์ค่ะ มันก็จะมีช่องเสียบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็จะเห็นว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีตัวแจ็คที่เป็นหัววงกลมสำหรับแจ็คอันนี้เราจะนำไปเสียบที่ใต้จอ POS นั่นเอง ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เป็นปลั๊กไฟนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เพื่อนๆก็นำไปเสียบปลั๊กกันนะคะเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันที่อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 กันเลย ซึ่งนั่นก็คือนี่ค่ะ ตัวลิ้นชักเก็บเงินสดจากมาเคนค่ะ ตัวนี้ก็มีสายมาให้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือสาย RJ11 ค่ะ เราจะนำไปเสียบที่ด้านหลังของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จค่ะ สำหรับตัวช่องเสียบของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จตัวนี้เพื่อนๆจะติดปัญหากันเยอะมากเพราะว่ามีปัญหาก็คือเสียบช่องผิดกันแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยตัวลิ้นชักเก็บเงินจะไม่เด้งออกมาสำหรับช่องเสียบ RJ11 นะคะจะเป็นช่องที่เล็กกว่าอีกอันข้างๆเนี่ยเขาเรียกว่าสายช่องเสียบของ RJ45 เราจะเสียบกันที่ช่องที่เล็กกว่า มันก็จะเป็นเสียงดังแป๊กแบบนี้แปลว่าเสียบได้แล้วโอเคพอเสียบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปต่อสายอันถัดไปซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถัดไปจะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันได้แก่ อะแดปเตอร์นะคะ AC แล้วก็จะมีตัว USB ด้วยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อะแดปเตอร์กับสาย AC กันก่อนค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยก็คือเราจะต่อสาย AC เข้ากับอะแดปเตอร์ แบบนี้ค่ะ ปึ๊บแล้วก็ใช้แจ็คที่เป็นหัววงกลมนะคะเสียบไปที่ด้านหลังของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นปลั๊กไฟนะคะเพื่อนๆก็นำไปเสียบปลั๊กกันได้เลย ส่วนถัดไปก็คือตัว USB สำหรับ USB จะมีทั้งหมด 2 ด้านด้วยกันด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเราจะนำไปเสียบที่ด้านหลังของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้เราจะนำไปเสียบที่ด้านใต้ของเครื่อง POS ค่ะ สำหรับเครื่อง POS เนี่ยก็จะมีช่องเสียบ USB ให้อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็เสียบได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จอุปกรณ์ชิ้นถัดไปก็คือเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดจาก Godex ค่ะสำหรับเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดจาก Godex นะคะเราจะใช้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเหมือนกันได้แก่ อะแดปเตอร์สาย AC แล้วก็สาย USB ค่ะเริ่มต้นกันที่อะแดปเตอร์กับสาย AC นะคะตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือนำสาย AC เสียบเข้าไปที่ช่องเสียบของอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะมีแจ็คที่เป็นวงกลมนะคะให้เพื่อนๆนำแจ็คที่เป็นวงกลมไปเสียบที่ด้านหลังของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็น หัวปลั๊กไฟให้เพื่อนๆนำไปเสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยอย่าลืม USB นะตัวนี้เหมือนเดิมค่ะจะมีด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสำหรับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะให้เพื่อนๆเสียบที่ด้านหลังของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดค่ะ แล้วก็ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะนำไปเสียบที่ด้านใต้ของเครื่อง POS นั่นเอง ตรงนี้ต้อง เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันที่อุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย ซึ่งนั่นก็คือสแกนเนอร์หรือว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Verno 5082 สามารถใช้งานได้ 2 แบบก็คือคนที่อยากจะใช้แบบมีสาย USB หรืออยากจะใช้แบบ wireless แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสาธิตคนที่อยากใช้แบบมีสาย USB กันก่อน อุปกรณ์ที่เขาจะมีมาให้นะคะ ก็จะเป็นสาย USB แบบนี้เลย ตัวนี้เชื่อมต่อง่ายอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แล้วก็ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สำหรับด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูให้เพื่อนๆนะคะนำไปเสียบที่ด้านล่างของสแกนเนอร์ได้เลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็เก็บไว้ก่อน และด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้นำไปเสียบที่ด้านใต้ของเครื่อง POS ได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็เสียบให้ตรงกับช่องนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับการใช้งานแบบมีสาย USB แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากใช้แบบไม่มีสายหรือว่า wireless นะคะ สามารถทำได้โดยวิธีการ อย่างนี้ เดี๋ยวสาลี่ขอถอดสายออกก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆกดเปิดเครื่องค่ะ 1 ครั้ง หลังจากนั้นนะคะก็ให้นำสแกนเนอร์ไปสแกนที่บาร์โค้ดของ USB receiver ค่ะ สแกน 1 ครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย โดยเราก็จะมีฐานเก็บแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการต่อสายไฟต่างๆของเครื่อง POS ขายหน้าร้านค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามหรือว่าสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประกอบชุด POS นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Line Service ของเราก็คือ Genius Service นะคะ เราจะมีทีมงาน Genius Service นะคะคอยให้บริการเพื่อนๆอยู่นั่นเอง หรือว่าใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานประสานงานไปให้นะคะสำหรับคลิปนี้สาลี่ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ